ครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงทุกท่านด้วยคุณพี่สาพี่ชายด้วย อันนี้มีพี่ชายนะแนะนำมาทางคอมเมนต์ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวจะได้ขุดดินพรวนดินนะให้งอกตอนนี้ เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งได้งามๆ <coughs> อย่าไออย่าไอ <coughs> พยายามหน่อยพยายามหน่อย ต้องสู้ ไม่ได้ถ่ายชมขายหรอก ไม่งามไม่ถ่ายโอ้ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่แต่บ่ขายครับ ยังมองงามเนาะยังไม่งามยังใช้ไม่ได้เนาะก็ คราวนี้ก็ได้ปลาอยู่ได้ปลาทำกับข้าวแล้วก็ เอาไว้วันพรุ่งนี้ก็แล้วกัน ถ้าไม่มีอะไรก็ค่อยหาอะไรมาขาย <laughs> ขายขายขาย หาอะไรมาขายบ้างโอ้ตัวนี้เห็นไหมดอกงามนะดอกธรรมดาก็งามนะไม่ใช่ขี้เหร่นะเนี่ยนะติดฝักยังไม่ หยุดถ่ายอีก ยังจะถ่ายอีกอยู่ไหมว่าจะมาถ่ายเฉยๆได้นี่ โอ้ยอันนี้กำแพงเศรษฐีนะเนี่ยออกดอกเป็นปึ๊กๆเลย เป็นกระจุกกระจุกเลยนะเห็นไหมออกดอกได้ดีมาก ดีมากนะดีมากดีมากดีมากเอาไว้เป็น โอ้ยเนาะพอแล้ว เอาไว้ภาพหน้าปกก็แล้วกัน บรรยากาศนะมีอะไรบ้าง เหมือนเดิม บักทันหรือว่าพุทราแล้วก็ว่าอะไรเธอจะมีลูกให้โอ้โหยังไม่มีลูกเนาะ เราต้องข้ามสะพานด้วยนะ อันนี้ไม่ข้ามไม่ได้นะคลองเล็ก <laughs> เดี๋ยวแบบมาดูมาดู มีดอกมาแล้ว เห็นดอกเห็นดอกแล้วเห็นดอกแล้ว เนี่ยมีดอกแล้ว แต่ว่าจะมีลูกไหมไม่รู้นะ ต้องให้น้ำเยอะๆให้เขากินน้ำเยอะๆเขาจะมีลูกลูกโตให้ ตรงนั้นไม่ไปถ่ายหรอก บรรยากาศนะที่ทุ่งนา ก็มีแค่แหละข้าวมีเขาไม่เยอะหรอกที่มีน้อย เนี่ย จะได้เกี่ยวแล้ว เกี่ยวมือเอาหรอกมันน้อยแล้วก็เอามา ทุบ เรียกว่าทุบยื้อบานผมเรียกว่าตีเลยตีเข่าเนาะตีข้าวเราต้องตีข้าวอ๋อมีคอมเมนต์ บอกว่าอย่าพูดไวนะ เอาเดอะซาเด้อไม่ต้องพูดไว เดี๋ยวจะได้กลับบ้านมาทำงาน ไปซักเสื้อผ้า มีไม้ส่งให้พี่ด้วยท่านหนึ่งนะครับผม นานมากแล้วยังไม่ส่ง <laughs> ไม่งามไม่งามไม่ถ่าย เห็นไหมปลาผมมันหาปลาแล้วเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวให้ดู ไหนไหมมันหาปลาทำอะไรหรอกไอเนี่ยมันขยันหาปลามาก <laughs> ขยันหาปลา โอเคโอเคกลับมาสู่ สภาพเดิมของเรา ทำงานแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะได้ทำงานต่อแล้วก็ทำนู่นทำนี่บ้างนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่มาเยี่ยมชม ก็อันนี้อยู่ที่ทุ่งนานะบรรยากาศที่ทุ่งนาขอบคุณทุกท่านด้วย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงคุณตา อ๋อบุญกฐินบ้านผมวันที่12นะครับผม12 13ก็มีคุณพ่อนะครับผมอนุโมทนาบุญมาด้วยขอบพระคุณคุณพ่อ เดี๋ยวเจ๊ถ่ายให้ดูนะบุญกฐินสามัคคีแต่ว่า วันที่12นู่นผมนึกว่าไว12 13นู่น เดือนนี้แหละนะ12 13 เขาทำช้ากันปีนี้ ก็ เรื่องเล่าเช้านี้มีเท่านี้แหละขอบคุณทุกท่าน ไม่ถอนหญ้า สวัสดีครับผมสวัสดีครับ